ก่อนที่จะมี The Golden Trio Harry Ron Hermione สามพ่อมดแม่มดตัวป่วนแห่งโลกเวทมนต์ฮอกวอตส์เคยตกอยู่ในความวุ่นวายและปั่นป่วนมากที่สุดครั้งหนึ่ง ด้วยการมาของ 4 ตัวกวนบ้านกริฟฟินดอร์ เจมส์ ซีเรียส รีมัส และปีเตอร์ 7 ปีที่พวกเขาอยู่ที่โรงเรียนเกิดอะไรขึ้นบ้าง วีรกรรมของทั้ง 4 สร้างเรื่องไว้แค่ไหนให้กับฮอกวอตส์แต่ก่อนที่จะไปป่วนโรงเรียน ก็ควรจะดูแลตัวเองและสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง ด้วย KAÏ grooming และ KAÏ คลีนเซอร์ก่อนนะครับ นี่คือ KAÏ grooming ครับ เครื่องเล็มขนน้องชายที่แอดใช้มาสักพักใหญ่แล้วครับ ของเขาดีจริงด้วยใบมีดที่มีนวัตกรรม SAFETECH โกนเกลี้ยงแบบไม่บาดผิว ไม่คัน ขนขึ้นใหม่ไม่คุดไม่เป็นตอ แถมยังมีรองหวีให้เลือกความยาวได้อีก 2 ระดับ พอใช้เสร็จก็ล้างน้ำได้เลย เพราะตัวเครื่องเขากันน้ำแบบ 100%เล็กเท่พกพาง่าย มีหลายสี หยิบใส่กระเป๋าเอาไปออกทริปก็สะดวก ผู้ชายทุกคนควรมีติดไว้สักเครื่องนะครับ แต่ผู้หญิงก็ใช้ได้นะ โกนได้แทบทุกส่วนของร่างกายเลย แล้วก็ขอฝาก product ใหม่ KAÏ คลีนเซอร์ครับ คลีนเซอร์ล้างน้องชาย ที่แอดใช้แล้วรู้สึกโล่งโปร่งสบาย สะอาดมาก และไม่มีกลิ่นอับเลย ต่างจากสบู่ทั่วไปเยอะอยู่นะครับ เพราะมันอ่อนโยนมาก ใช้แล้วไม่แพ้ไม่ระคายเคือง ฟองก็กำลังดี กลิ่นก็หอมแบบ taste ดี ใช้คู่กับ KAÏ grooming ก็คือ the best และนี่คือโปรเด็ดที่แอดเอามาฝากครับ 25 สิงหาคมนี้ KAÏ grooming เหลือ 1,491 บาท และ KAÏ คลีนเซอร์เหลือ 187 บาท พิกัดสั่งซื้อที่ใต้คลิปเลย และระวังของปลอมกันด้วยนะครับ
You're more like them than you know, Harry. In time, you'll come to see just how much.
วีรบุรุษรุ่นก่อนหน้ามีทั้งหมด 4 คน และหนึ่งในนั้นได้หักหลังคนอื่นไป จึงเหลือเพียง 3 คน ฉันอยากให้แฮร์รี่ได้อยู่ท่ามกลาง เจมส์ ซีเรียส และลูปิน ซึ่งทุกคนล้วนสละชีวิตเพื่อเขา ลูปิน สละชีวิตในการต่อสู้ของแฮร์รี่ ทั้งที่เขาไม่จำเป็นต้องกลับมา ไม่จำเป็นต้องต่อสู้ เจมส์ตายในขณะที่พยายามปกป้องครอบครัว และซีเรียสก็เสียชีวิตในการต่อสู้เคียงข้างแฮร์รี่ J.K. Rowling 4 ตัวกวน หรือ The Marauders คือกลุ่มเพื่อน 4 คนจากบ้านกริฟฟินดอร์ของฮอกวอตส์ประกอบไปด้วยหัวโจกเจมส์ พอตเตอร์ รีมัส ลูปิน ซีเรียส แบล็ก และปีเตอร์ เพตติกรูพ่อมดทั้ง 4 เข้าเรียนที่โรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ศาสตร์ฮอกวอตส์ช่วงปี 1971 ถึงปี 1978 พวกเขาขึ้นชื่อเรื่องการแหกกฎและความซุกซนปั่นป่วนโรงเรียน ไม่ต่างจากเฟร็ดกับจอร์จในยุคของแฮร์รี่พอตเตอร์ในช่วงที่เรียนอยู่ พวกเขาทั้ง 4 ได้สร้างแผนที่ตัวกวนขึ้นมา ซึ่งต่อมามันกลายเป็นไอเทมเวทมนต์ที่มีประโยชน์สุดๆ สำหรับเหล่าบรรดาตัวแสบในรุ่นต่อๆมา เมื่อเติบโตขึ้นและจบจากฮอกวอตส์กลุ่ม 4 ตัวกวน ได้เข้าร่วมสงครามพ่อมดครั้งที่ 1 และบางส่วนที่รอดจากสงครามครั้งแรก ก็ได้เข้าร่วมสงครามพ่อมดครั้งที่ 2 ด้วย นอกจากนั้นพวกเขายังเป็นสมาชิกของภาคีนกฟีนิกซ์รุ่น original ซึ่งเป็นกลุ่มภาคีลับ ก่อตั้งและนำโดยอัลบัส ดัมเบิลดอร์เพื่อต่อสู้กับลอร์ดโวลเดอมอร์และอย่างที่รู้กัน สุดท้ายแล้วสมาชิกกลุ่ม4ตัวกวน ทุกคนได้เสียชีวิตในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน เพื่อปกป้องแฮร์รี่พอตเตอร์จากเจ้าแห่งศาสตร์มืด และเหล่าผู้เสพความตายของเขา แม้แต่ปีเตอร์เพติกรูเองก็ไม่ได้คิดจะสังหารแฮร์รี่ จนส่งผลให้ตัวเองเสียชีวิตจากมือเงินที่ได้มาจากโวลเดอมอร์และนั่นก็เป็นส่วนเล็กๆ ที่ทำให้แฮร์รี่และเพื่อนๆหนีรอดออกมาจากคฤหาสน์มัลฟอยได้สำเร็จ แม้ท้ายที่สุดจะเสียด็อบบี้ไปก็ตามและต่อไปนี้คือชีวิตตลอด 7 ปีที่ 4 ตัวกวนสร้างเรื่องและป่วนไปทั่วฮอกวอตส์ แต่ถ้าไม่นับเรื่องการกลายร่างแล้ว ครูก็มีความสุขมากกว่าครั้งใดในชีวิต เป็นครั้งแรกที่ครูมีเพื่อน เพื่อนรักถึง 3 คนซีเรียสแบล็ก ปีเตอร์เพตติกรู และแน่นอนเจมส์พอตเตอร์ พ่อของเธอไงล่ะแฮร์รี่ รีมัสลูปินพูด นักโทษแห่งอัสคาบัน บทที่ 18 นายจันเจ้า หางหนอน เท้าปุย และเขาแหลม มิตรภาพและการแปลงร่าง มิตรภาพที่แข็งแกร่งของ 4 ตัวกวน เริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปีแรกที่ฮอกวอตส์ เจมส์และซีเรียสพบกันบนรถไฟ และกลายเป็นเพื่อนที่ตัวติดกัน ก่อนที่ทั้งสองจะได้รู้จักกับรีมัสและปีเตอร์ในเวลาต่อมา และตั้งกลุ่มแก๊งป่วนฮอกวอตส์โดยเรียกตัวเองว่า 4 ตัวกวน มิตรภาพของทั้ง 4 แน่นแฟ้นมาก และมากยิ่งขึ้นไปอีกเมื่อเพื่อนทั้ง 3 คนค้นพบความจริงว่ารีมัสลูปิน เพื่อนของพวกเขาที่มักจะหายตัวไปทุกเดือน ในคืนพระจันทร์เต็มดวง เป็นมนุษย์หมาป่ารีมัสต้องหนีไปกลายร่างที่เพิงโหยหวนทุกเดือน โดยได้รับการช่วยเหลือจากดัมเบิลดอร์ด้วยการปลูกต้นวิลโลจอมหวดไว้ให้ใช้เป็นทางเข้า ซึ่งนำไปสู่เพิงโหยหวน สถานที่ที่ให้รีมัสกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่า และด้วยการกลายร่างมันเป็นเรื่องที่ทารุณและเจ็บปวดมาก บางครั้งเขาก็จะกัดและข่วนตัวเอง เพราะไม่มีมนุษย์ให้ทำร้าย เสียงโหยหวนที่เกิดขึ้นจากความเจ็บปวดทำให้คนแถวนั้นคิดว่ามันเป็นเสียงของผีร้าย และไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้เมื่อเพื่อนทั้ง 3 คนสังเกตเห็นถึงความผิดปกติว่ารีมัสมักจะหายไปทุกเดือน โดยโกหกเพื่อนๆว่าแม่ไม่สบายต้องกลับไปเยี่ยม ซึ่งท้ายที่สุดพวกเขาก็สืบจนรู้ความจริง แม้รีมัสจะกลัวจับใจว่าถ้าหากเพื่อนๆรู้ความจริงว่าเขาเป็นอะไร พวกเขาจะเลิกคบเขาเป็นเพื่อน แต่เปล่าเลย ทั้ง 3 ไม่ได้เลิกคบเขา แต่พวกเขากลับทำบางอย่างเพื่อเขาทำในสิ่งที่มิตรแท้พอจะทำให้ได้ พวกเขาทั้ง 3 ใช้เวลาถึง 3 ปี ในการฝึกฝนการแปลงร่างเป็นแอนิเมจัส เจมส์กับซีเรียสเป็นนักเรียนที่ฉลาดที่สุดในโรงเรียน พวกเขาแปลงร่างเป็นแอนิเมจัสได้สำเร็จ หลังจากนั้นก็ช่วยปีเตอร์ฝึกฝน จนในที่สุดพวกเขาทั้ง 3 ก็ทำสำเร็จตอนเรียนอยู่ปี 5 แต่ละคนกลายร่างเป็นสัตว์คนละชนิดได้ตามต้องการ เป็นแอนิเมจัสที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน เจมส์แปลงร่างเป็นกวางตัวผู้ ซีเรียสเป็นสุนัขสีดำ และปีเตอร์เป็นหนูอ้วนสีเทา ในเมื่อทั้ง 3 ช่วยควบคุมและอยู่เป็นเพื่อนรีมัสในร่างมนุษย์ไม่ได้ การแปลงร่างเป็นสัตว์จะสามารถช่วยกำราบมนุษย์หมาป่าได้ โดยเฉพาะกับเจมส์และซีเรียสที่กลายร่างเป็นสัตว์ตัวใหญ่ที่พอจะควบคุมเพื่อนได้ ในขณะที่ปีเตอร์ที่เป็นหนู ความเป็นหนูตัวเล็กและว่องไว เขาจึงสามารถวิ่งผ่านต้นวิลโลจอมหวด และวิ่งไปแตะที่ตาไม้ใต้ต้น จุดที่จะทำให้ต้นวิลโลหยุดหวด และแน่นิ่งได้ เพื่อเปิดทางให้พวกเขาวิ่งเข้าไปสู่อุโมงค์ไปอยู่เป็นเพื่อนลูปินในร่างมนุษย์หมาป่า พวกเขามาอยู่เป็นเพื่อนครูในร่างมนุษย์ไม่ได้ ก็เลยมาเป็นเพื่อนครูในร่างสัตว์ไงล่ะ มนุษย์หมาป่าเป็นอันตรายเฉพาะกับคนเท่านั้น พวกเขาลอบออกจากปราสาททุกเดือน โดยใช้ผ้าคลุมล่องหนของเจมส์แล้วแปลงร่าง จากนั้นทุกคนก็ไถลลงมาตามอุโมงค์มาอยู่กับครู มีพวกเขาคอยคุม ครูก็อันตรายน้อยลง ถึงร่างจะยังเป็นหมาป่า แต่จิตใจดูเหมือนจะไม่โหดร้ายเท่าไหร่เวลาครูอยู่กับพวกเขา ลูปินพูด นักโทษแห่งอัสคาบัน บทที่ 18 นายจันเจ้า หางหนอน เท้าปุย และเขาแหลม แหกกฎและแผนที่ตัวกวน เมื่อทั้งสามพอจะควบคุมเพื่อนรักที่เป็นมนุษย์หมาป่าได้ ด้วยความที่ยังเด็กและคึกคะนอง พวกเขาก็ออกมาจากเพิงโหยหวน ไปเที่ยวเตร่ๆทั่วบริเวณโรงเรียนและหมู่บ้านฮอกสมีดตอนกลางคืน ซีเรียสกับเจมส์จะแปลงร่างเป็นสัตว์ตัวใหญ่เพื่อคอยกำราบรีมัส แต่ก็มีหลายครั้งเหลือเกินที่รีมัสหลุดรอดสายตาเพื่อนๆ จนเกือบไปกัดและทำร้ายใครเข้า แต่พวกเขาก็เอาเรื่องนี้มาหัวเราะกันทีหลังด้วยความคะนองของวัยรุ่น แต่สิ่งหนึ่งที่ได้มาจากการออกตระเวนเที่ยวเล่นไปทั่วฮอกวอตส์ก็คือพวกเขาแทบจะหลับตาเดินในฮอกวอตส์โดยไม่หลงทางได้เลย ไม่มีนักเรียนฮอกวอตส์คนไหนที่รู้จักฮอกวอตส์และฮอกสมีดได้ดีกว่าพวกเขาอีกแล้ว ด้วยเหตุนี้ทั้ง 4 ก็เลยทำแผนที่ตัวกวนขึ้นมา และลงชื่อฉายาเอาไว้ ลูปินเป็นนายจันเจ้า ซีเรียสเป็นนายเท้าปุย ปีเตอร์เป็นนายหางหนอน และเจมส์เป็นนายเขาแหลม แผนที่ตัวกวนเป็นแผ่นกระดาษม้วนเล็กๆ ที่สามารถแสดงแผนผังปราสาทฮอกวอตส์และตำแหน่งของทุกคนในปราสาทอย่างละเอียด ทั้งอาจารย์ ผี และนักเรียนทุกคน ซึ่งภายหลังแผนที่นี้ถูกภารโรงอากัสฟิลชยึดไป และเก็บไว้ในลิ้นชักตู้เอกสารที่ติดป้ายว่าของริบไว้และอันตรายมาก ซึ่งต่อมาเฟร็ดกับจอร์จก็ขโมยมาจากลิ้นชักของฟิลชพวกเขาใช้มันในปีแรกอย่างคุ้มค่า ก่อนที่จะส่งต่อให้แฮร์รี่พอตเตอร์ในปี 1993 และนับตั้งแต่นั้นมาแฮร์รี่ก็เป็นเจ้าของแผนที่ตัวกวนแต่เพียงผู้เดียว ข้าพเจ้าทั้งหลาย นายจันเจ้า หางหนอน เท้าปุย และเขาแหลม ผู้ช่วยเหลือบรรดาตัวกวน แสนกลร้อยเล่ห์มีความยินดีขอเสนอ แผนที่ตัวกวน นักโทษแห่งอัสคาบัน บทที่ 10 แผนที่ตัวกวน
Messrs. Moony, Wormtail, Padfoot and Prongs are proud to present The Marauders Map.
ศัตรูคู่ปรับตัวฉกาจและจุดเปลี่ยน ตอนที่ทั้ง 4 ตัวกวนได้เป็นเพื่อนกัน และรีมัสกับเพื่อนทั้ง 3 ก็มักจะหายไปในคืนพระจันทร์เต็มดวงเดือนละครั้ง สเนปพยายามสอดรู้สอดเห็น เขาอยากรู้ว่าทั้ง 4 ทำอะไรกัน และหวังลึกๆว่าจะพบความลับที่ทำให้พวกเขาถูกไล่ออก นี่อาจเป็นหนึ่งในเหตุผลเล็กๆ ที่ทำให้ทั้ง 4 เกลียดสเนป โดยเฉพาะกับเจมส์พอตเตอร์ที่ไม่ชอบขี้หน้าสเนปมากๆ ตั้งแต่ปีแรกที่พวกเขาเขม่นกันบนรถไฟ ความที่สเนปเป็นเพื่อนและสนิทกับลิลลี่ รวมถึงเรื่องที่สเนปมักจะหมกมุ่นอยู่กับศาสตร์มืด และคำสาปมืดที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมา ซึ่งเป็นสิ่งที่เจมส์เกลียดมากที่สุด มีอยู่วันหนึ่งมาดามพอมฟรีกำลังพารีมัสไปที่ต้นวิลโลจอมหวดเพื่อไปกลายร่าง และสเนปก็แอบเห็น ตอนนั้นเองที่ซีเรียสอยากนึกสนุกขึ้นมา โดยที่เขาไม่ทันได้คิดถึงผลที่จะตามมาซีเรียสบอกกับสเนปว่าให้ลองเอาไม้ยาวๆไปแตะที่ตาไม้สิ แล้วจะเข้าไปในอุโมงค์ได้ แน่นอนว่าสเนปลองทำแล้วเขาก็เข้าไปได้ เมื่อเจมส์รู้ว่าซีเรียสทำเรื่องโง่ๆไป เขาก็รีบตามสเนปมา และลากตัวเขาออกไป แต่ก็ดูเหมือนจะสายไป สเนปทันเห็นการกลายร่างของรีมัส แต่ก่อนที่สเนปจะป่าวประกาศให้คนทั้งโรงเรียนรู้ ดัมเบิลดอร์ก็ขอเขาไว้ ขอให้เขาปิดเรื่องนี้เป็นความลับ และห้ามบอกใคร นับตั้งแต่นั้นมาสเนปก็รู้ว่ารีมัสลูปินเป็นมนุษย์หมาป่า
Resign? Why?
Well, it seems that somebody let slip the nature of my condition.
ต้องบอกว่าปี 5 ที่ฮอกวอตส์ของ 4 ตัวกวน เป็นปีที่เต็มไปด้วยเรื่องราวมากมาย นอกจากจะฝึกฝนจนกลายเป็นแอนิเมจัสคอยช่วยเหลือดูแลเพื่อนรัก พวกเขายังสนุกกับการแกล้งคน โดยเฉพาะกับเซเวอรัส สเนปศัตรูตัวฉกาจของพวกเขา อันที่จริงน่าจะเป็นศัตรูตัวฉกาจและศัตรูหัวใจเล็กๆ ของเจมส์พอตเตอร์คนเดียวซะมากกว่า มีอยู่วันหนึ่งวันที่แสนน่าเบื่อของ 4 ตัวกวน แต่แล้วก็มีเรื่องให้พวกเขาได้หัวเราะอย่างมีความสุข สเนปหรือที่เจมส์เรียกเขาว่าสนิปเวลลัสเขาปรากฏตัวขึ้น ในวันที่เจมส์กับพรรคพวกกำลังหาเหยื่อเพื่อแกล้งเอาสนุก เจมส์กับซีเรียสกลั่นแกล้งสเนปด้วยคำสาปสารพัด โดยมีปีเตอร์มองดูและหัวเราะอยู่ห่างๆ ในขณะที่รีมัสไม่ได้ร่วมวงแกล้งด้วย แต่เขาก็ไม่ได้ห้ามเพื่อนแต่อย่างใด ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ลูปินรู้สึกเสียใจในภายหลัง ในเหตุการณ์นั้นมีอยู่คำสาปหนึ่งที่เจมส์สาปใส่สเนปมันเป็นคำสาปเลวีคอพัสคำสาปที่สเนปเป็นผู้ประดิษฐ์และถูกใช้อย่างแพร่หลายในโรงเรียนคำสาปนั้นทำให้สเนปห้อยหัวกลับอยู่กลางอากาศ จนทำให้เสื้อคลุมของเขาหล่นลงมาปิดหัว เผยให้เห็นขาขาวที่ผอมกระร่อง และกางเกงในสีตุ่น มันเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความอับอายให้กับสเนปอย่างมาก ถึงแม้ลิลลี่เอเวนจะเข้ามาห้ามและพยายามช่วยเขา แต่แล้วด้วยความโกรธและอับอาย สเนปจึงพลั้งปากเรียกลิลลี่ว่ายัยเลือดสีโคลน แน่นอนว่าสิ่งนี้ทำให้เจมส์โกรธมาก เขาบังคับให้สเนปขอโทษลิลลี่ แต่ลิลลี่ไม่ต้องการคำขอโทษจากใคร ไม่ว่าจะจากสเนปหรือจากเจมส์ ฉันไม่ต้องการให้เธอบังคับให้เขาขอโทษหรอก เธอก็แย่พอๆกับเขานั่นล่ะ ทำผมให้ยุ่ง เพราะเธอคิดว่าจะดูเท่เหมือนเพิ่งลงมาจากไม้กวาด ทำอวดเก่งกับเจ้าลูกสนิชโง่ๆนั่น เดินไปตามระเบียง แล้วเที่ยวสาปใครต่อใครที่ทำให้เธอรำคาญ แค่เพราะว่าเธอทำได้ ฉันแปลกใจจริงๆ ที่ไม้กวาดของเธอลอยขึ้นจากพื้นได้ ทั้งๆที่มีหัวที่ใหญ่เบ้อเริ่มแบบนี้อยู่บนไม้ เธอน่ะทำให้ฉันคลื่นไส้ ลิลลี่ตะโกนก่อนเดินจากไป ภาคีนกฟินิกซ์ บทที่ 28 ความทรงจำที่เลวร้ายที่สุดของสเนป
See me take off Snively's trousers.
แต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันครับ ท้ายที่สุดเจมส์ก็พยายามใช้ทุกวิถีทางในการเอาชนะใจของลิลลี่ เขาและเพื่อนๆตัวกวนไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับศาสตร์มืดเลย ในขณะที่สเนปก็ถลำเข้าสู่ศาสตร์มืดอย่างเต็มตัว สุดท้ายลิลลี่ก็รับรัก เธอคบกับเจมส์พอตเตอร์ ซึ่งภายหลังหลังจากเรียนจบสักพักใหญ่ ทั้งคู่ก็แต่งงานกัน และได้ให้กำเนิดลูกชายแฮร์รี่พอตเตอร์ และในช่วงเวลานั้นเองที่เจ้าแห่งศาสตร์มืดลอร์ดโวลเดอมอร์เข้ามาครอบงำโลกเวทมนต์สี่ตัวกวนที่เคยกลมเกลียวแน่นแฟ้นเป็นอันหนึ่งอันเดียว เป็นอันต้องแตกหัก การหักหลังของปีเตอร์เพติกรูทำให้ทุกอย่างพังทลาย เขาหนีความผิดปลอมตัวเป็นหนูแล้วไปอยู่กับครอบครัววิสลีย์ซีเรียสแบล็กถูกใส่ร้ายจนต้องรับโทษจองจำในอัสคาบัน เจมส์พอตเตอร์ต้องมาจบชีวิตด้วยน้ำมือของลอร์ดโวลเดอมอร์ในคืนที่เขาพยายามปกป้องภรรยาและลูกชาย ส่วนรีมัสลูปินต้องใช้ชีวิตที่เหลืออย่างทุกข์ทรมาน ทั้งสภาพจิตใจและสภาพร่างกาย ที่ยังคงต้องกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่า แม้จะมียารักษาที่ช่วยในการควบคุมสติ ชะตากรรมของสี่ตัวกวนลงเอยอย่างน่าเศร้าครับ แต่อย่างน้อยพวกเขาก็ได้ทิ้งวีรกรรมที่น่าขัน และน่าชื่นชมมากมาย ไว้ให้กับผู้คนและนักเรียนฮอกวอตส์รุ่นหลัง ซึ่งก็อยู่ที่ว่าเราจะจดจำพวกเขาในแบบไหนยังไง
And still a day doesn't go by I don't miss your dad.
และนี่ก็คือเรื่องราวของ 4 ตัวกวน The Marauders ตลอดช่วงเวลาที่พวกเขาเรียน และสร้างวีรกรรมไว้ให้กับฮอกวอตส์ครับ แต่ที่สร้างความมั่นใจให้กับเราได้ก็คือ kaigrooming เครื่องเล็มขนน้องชาย โปรวันที่ 25 สิงหาคมนี้ เหลือ 1,491 บาท และไข่คลีนเซอร์ เหลือ 187 บาทเท่านั้น สั่งซื้อของแท้ได้ที่พิกัดใต้คลิปเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะ Super Thanks ให้แอดก็จะยินดีอย่างยิ่งเลยครับ แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย